นี้นะครับได้มานะครับตาม นะครับ ผมตัวเลขแนวทางของหลวงพี่มีเซ้นส์นะครับผม นะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางนะครับ มาติดตามกับตัวเลขของหลวงพี่มีเซ้นส์ว่า จะมีตัวไหนกันนะครับหลวงพ่อหลวงพี่นะครับ ผมหลวงพี่จะนะครับ ชอบตัวไหนนะครับในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ ผม เห็นอย่างน้อยเพิ่นมีอย่างน้อยเนาะ
เต่าใหญ่
ฮะ
เต่าใหญ่
เต่าใหญ่มาใส่ละครับ
เดือนหกแต่มันเดือนหก
ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษา
โอ้เต่าใหญ่
มานี่ ที่แคบก็เลยบ่อยากเอาไว้อยากเอาไปปล่อยที่มันกว้างๆที่ให้เขาเอา
พญาเต่ายักษ์
แม่น
พญาเต่ายักษ์เพิ่นจะมาให้โศกบ่น้อยเนาะ
ไอ้ฟังที่ว่ามือแรกเขาหายเขาถือ
หืม
แม่น
ฮะ
หึ
ให้ตัวใดละพ่อ
เราทาแค่
ฮะฮะฮะ
เอาเอาเอาไปคิดกัน
อืมเต่าใหญ่พี่น้องเคยเห็นบ่เต่ายักษ์อันนี้ยังไง
เต่าน้อย
เต่าน้อย
โยมในบ้านเขามาปล่อยให้คู่กัน
คู่กัน ป๊าดก็ตัวนี้ครับแค่
มาก็เลยว่าจะเอาไปปล่อย
อาจารย์ เดี๋ยวเอาไปเอาไปไหนครับเนี่ย
ปล่อย
เอาไปปล่อยให้ไหน
น้องให้สูง
อัน บางบางเทื่อก็สิเอาไปให้โละวัดไอ้อิหยังเกาะ
อยู่ทางไหน
บ้านหนองบัวรองนะ
วัดหนองบัวหลองป่ะ
แม่น
วัดป่าหนองบัวหลองป่ะครับ
ที่ แม่นแม่นที่มันกว้างๆ
วัดป่าหนองบัวรอง อยู่นี่บ่มีสระน้ำบ่ครับ
มีอยู่แต่มันมันมันบ่เป็นตาอยู่อั่น
มันไก่ให้ให้ให้ยัง
หน่อยดิโอ้อาจารย์เราจะเอา
บ้านนี้เขาฉีดยาฉีดหยังก็ย้านมันบ่ยั่ง
ครับ บ่มีแป้งเอารูปเอาแป้งมาทาหาเอาเหล็กนะ นี่ เบิ่งเหล็กแล้วพี่น้องเอ้ยหาเต่ายักษ์โอ้ได้รูปเต่ายักษ์เต่าโบราณ จากร้อยปีพันปีเนาะนี่เนาะ หลวงตา หลวงตาได้มาแต่เหิง
ในวัดกระเดียนหกเขามาบวชมันเล่นตัดนานรถนาค
โอ้แล่นตนารถนาค
เออเขามาบวชเขาเลยเล่นตัดนารถนาคเขาว่า
โอ้
ยกขึ้นรถท่าแป้งขึ้นวัน
ทาแป้ง
เอาเลข
เอาเลขตี
ขึ้นรถมา มาถวายพร้อมเลยก็บวชไง
ครับเพิ่นเห็นเลขบ่ล่ะครับ
ได้อยู่หกเจ็ดหกเก้าหกสามแล้วแต่คนที่เห็น
อืม นะครับตอนนี้ครับพระอาจารย์เราจะเอา เตาไปปล่อยนะครับ โอ้หาเลขกันนะครับพี่น้องเอ้ย โอ้
ที่ที่ท้องเลย
ฮะฮะ ปินท้องมึงตี
เอาจะทั้งท้องเนื้อให้เห็นลูก
ปิน อยู่ทั้งท้องตี อืมเอาฮะอ๋อ เอาไปในการละมังเพียงล่ะ ฮะ โอ้เต่าใหญ่พี่น้องเลย เอาปินท้องมึงครับเอาผ่าเสียดเบิ้ง ฮะเห็นบ่ล่ะ
โอ้ย
โอ้ ว่าแม่นเพิ่นไข่บ่ครับ
แล้วว่า
คืออ้วนแท้
มันอ้วนตั้งแต่เล็กเอามาแล้ว
ฮะ เต่าอ้วน
อ้วน อ้วนคือจั่งซี้แหละตั้งแต่เอามาก็อ้วนๆจั่งซี้แหละ
ครับ เต่าอ้วนนี่นะครับเนี่ยเต่าอ้วน
อืม
ไทยไทยไทยให้หลวงพ่อละ
โอ้เต่าอ้วนนี่นี่
สงสารมัน
เนาะ
มันดูอ้วนแคบๆ
หายได้ มาช่วงนั้นขึ้นน่ะเอ็นขึ้นศูนย์ว่ะ
อืม ฮะ
เนาะเพราะว่า
เนาะ
ท้องมันคือแบบเนี้ย
ศูนย์แบบมันใครออกมาให้เขาแล้ว
ตอนตอนเอามาท้องมันสินูนๆ
ท้องท้องมันคือบุบบุบ
แม่น
อืม
ตอนเอามาใหม่ๆท้องมันนูนดิ
ท้องนู้นดิ
โอ้ยอะไรวะต้องศูนย์ศูนย์เนี่ย
ปิงกิน
พยาธิ
ปิง ไอ้
เต้าอ้วนเต้าอ้วน อ้วนแห้งครับนี่พวง
โอ้แม่นตัว
ฮะ
ว่ามันมันไข่ออกแล้วนี่
ใครออกบ่
เนี่ยมันนิ่มเหรอ
ฮะ
มันออกไปแล้ว
นิ่มเหรอ
ใครออกทางไหนเนาะนะครับนี่
อยู่ในอ่างอาตมาพุ่นล่ะ
ต้องไปเบิ้งไอ้หม่องเพิ่นอยู่นะครับ
อืม
เพิ่น อยู่ในอ่างบ่
แม่น
ไปอ่างใส่อ่างไว้บ้านนี้เขาหมด
โกยไส้ไว้ให้อันนี้
เอาใส่ใส่ไว้ครึ่งครึ่งอ่าง
โอ้ต้องมาเบิ้งต้องมากวยต้องมากวยเบิ้งในซ้ายครับเพื่อเพิ่นไข่ไว้
เต่า เพิ่นเมียน ปิงด้วยนะแม่นบ่
บ่แม่นปิง เพิ่นพญาเต่า
เต่าใหญ่บ่
เต่าหยัก
อันนี้หงายท้องอยู่เด้อพี่น้อง
เต่าหยักต้องต้องเอาแป้งเอาแป้งมาทาเบิ้งอยู่ข้างหลัง
ทาอยู่บ่เขาเบิ่งเขาเบิ่งอยู่ท้องเขาเบิ่งอยู่หลังเต่าอะ
จักแล้ว
ปกติเพิ่นเบิ่งอยู่หลังเขาเบิ่งอยู่ท้อง
แล้วก็กับปิ่นทองเขาเบิ่งมันดอกไม่อย่างไร
ฮะ
ปกติเพิ่นเบิ่งอยู่หลังเขาเบิ่งอยู่ท้องอันนี้อันนี้ปีนท้องขึ้นเด้อนี่
อืม
หา
ครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับพี่น้อง
หาเบิ่งหาเบิ่งเดี๋ยว
เต่าหยัก
เดี๋ยวที่ซ่องตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งก่อนก่อนที่สิเบิ่งทางหลังเบิ่งเอ่อเบิ่งลายท้องก่อน อ๋อพี่น้อง
ตัวใดล่ะ
จักแล้วให้เพิ่นเบิ่งเอาเหนียว อ๋ออ๋อเห็นบ่
อาจารย์มาเห็นบ่อาจารย์
ไอ้บางพ้องเห็นบ่
เห็นแต่ศูนย์
ศูนย์เห็นคือกันศูนย์น่ะ
เลขศูนย์ตินี่
เลขศูนย์เลยเหรอน่ะ
ศูนย์
นี่ อาจารย์เราว่าเลขศูนย์นี่นี่นี่เลขศูนย์
ศูนย์ ศูนย์สองบ่นี่ศูนย์อย่างนี้ศูนย์สองศูนย์สามนี่
ศูนย์หยังบายถึกบายถึกปิงเหาโตด้วยน่ะ
ฮะ นี่ศูนย์
เพิ่นเรียกหยังเหาเต่า ศูนย์ติน่ะ
อืมเป็นศูนย์แล้วศูนย์อย่างบ่นี่
มอง มองอื่นมีอีกบ่
ฮะ
มองอื่นมีอีกบ่
มีบ่มีอย่างไง ศูนย์สาม
อาจารย์ว่าศูนย์สามโอ้นี่เลขสาม
อืม หืม
นี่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 สาม
กันนั่นแหละ
นี่
ใช่
เออโอ้สามโอ้เพียงครับ
ที่สาม สาม
อ๋อพี่น้อง
สาม มันสามหรือแม่นหานั่นอาจารย์
ฮะ
นี่อาจารย์
ฮะ
แม่นสามหรือแม่นหา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นสามหาป่ะนี่สามห้านี่ป่ะนี่ ฮะ หืม
มันอยู่เขากับเลขฝันหลวงตาบ่
นี่ สาม
ใช้หลวงตาฝันว่าจังไดครับ
หืม
เอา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 บ่เสร็จบ่
อืม บ่บ่บ่
บ่พอเสร็จดิ
บ่เซ็ตบ่เซ็ตสามห้านี่แล้วนี่
เดี๋ยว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 ถามหลวงตา
หืมนี่
หลวงตาฝันว่าจังไดบ่
โอ้ยผมฝันเนาะ
ครับครับบ่เป็นหยังครับความฝันแม่หลวงตาฝันว่าจังไดครับ
นี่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  ห้าบ่ครับนี่ห้า ห้าห้า ห้าห้าบ่ครับนี่หรือว่าสามห้า
หลวงตาฝันว่าจังได
ผมฝันว่าหมูมันไม่หยอก
ครับครับผม
เออหมูไม่หยอกครับผมแม่นกดคอด้วย
สามห้าห้าสาม
เออหันใจบ่ได้
กดคอ
เออ
กดคอหลวงตาน่ะ
เออ หันใจไม่ได้ รุ่นนี้ก็เขาไม่นุ่งคอใหญ่ติดขาด นอนที่แหละ
เอา บ่แม่นสิมาตรงกับเลขอยู่หลังเต้านะตรงกับ
อืม
มันเรียก
คือสัจว่า
ฮะ
เลขหลวงตาเลขหลวงตาฝันว่า
เลขตรงเลขเขาหลวงตาฝันเด้
ฝันว่าไงกว่า
เราไปตัดต้นกล้วย
บ่ได้ตัด
อ๋อ ฮะ
ไม่ได้ตัด
ตัดแต่โดนแล้ว
โอ้ตัดแตะโดนโดน
เออกล้วยกูมีแต่สามหวีมันตัดทำลายหนังเพิ่น
เออ
โอ
ว่า
อืม้
กินไหนหมดเด้อนี่ว่าซั่น
กล้วยสามหวีก็สามเก้าแล้ว
กล้วยสามหวีกับสาม กล้วยเก้าเนาะ
กล้วยเก้าสามหวีก็สามเก้า
อ่ะเอา
อายุเพิ่นก็แปดสิบเอ็ดปี
โอ้อายุอายุ
นั่นบ่
หลวงพ่อใหญ่ก็หลวงปู่เงินนี่เนาะ
แปดสิบ แปดสิบเขาแปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดที่เป็นมรณะ
หลวงปู่เงิน
นี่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 
คนอายุคนอายุ
นี่นี่นี่พระธาตุนี่
อายุแปดสิบเอ็ด
เจดีย์นี่เจดีย์นี่เจดีย์ของ
รุ่นโดนเนี่ยที่มีคนฝันเห็นเพิ่น
แมนเนาะ
ฝันเห็นว่าเอากล้วย
ฝัน บ่แมน
ถ้าฝันเห็นยามไหนก็สิ
หลวงตาเราฝันว่า
อ๋อ
หลวงตาเราฝันว่า เรา อัน หลวงหลวงพ่อใหญ่นี่หลวงพ่อเงินนี่มามากดคอเราเรานอนอยู่
อืมหยุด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 
เพราะว่าว่าบอกว่า
ตัดต้นกล้วย
หลวงตานี่ไปตัดต้นกล้วยเรา
โอ้
กล้วยนั่นมีสามหวีเราตัดแต่แต่โดนแล้วอันนั้นบ่แม่นความฝันตัดอีหลีติ
อืม
อันนี้เดี๋ยวไม่ขี่ขาดเองกล้วย
อืม
ตัดอีหลี
ต้นน้อย
นะครับ มานะ
อืม
ต้นใหญ่
ครับผมเตายักษ์มาหาอาจารย์แล้วมาให้โชค
บิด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  ยกใส่กระมังก็ได้
เตายักษ์มาหาอาจารย์นะครับ
ความฝันของหลวงตานี่
เตายักษ์เตายักษ์
แอดมินตีให้เป็นสามเก้าเนาะเพราะว่ากล้วยเก้า ส่วนเหล็กอยู่เตานี่เห็นอยู่ท้องศูนย์กับ
สาม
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 เอา
ผมเห็น
เลขศูนย์หรือเลขเก้า
สามสามห้า
เอาปากกามาเนี่ยจดจดจด
ฮะเดี๋ยวค่อยจด
จดจดมันสิจำบ่ได้
เดี๋ยวค่อยจดอืม
โอ้เอา
มีตัวใดเนี่ย
ให้ให้อาจารย์เบิ่งให้นะ
แป้ง
อาตมาเห็นแต่เลขสามนั่นแหล้ว
จดที่เอง
ให้หลวงให้หลวงพี่ไม่เส้นเนี่ยมาเบิ่งให้ครับนี่
โอ้ นั่นแหละนั่นแหละ
เลขศูนย์แล้วก็เลขสาม
หืม
เราบอกว่าเห็นศูนย์กับสาม
เนี่ยแค่สองตัวแค่นั้น
ศูนย์กับสาม
โอ้เตายังไงกัน
เห็นอยู่ไอ้นี่บอกครับเห็นอยู่ไอ้
ก็มันหน่อยนะครับเทียบเบิ่งมือมือ
แม่น
เห็นอยู่ท้องแล้วนะ
กับไอ้ หลังเตา
เบิ่งที่นี่ครับอยู่หลัง
บางคนก็ว่า ร้อยปีบางคนก็ว่าหกสิบปีเจ็ดสิบปี
อ๋อบ่แม่นอาจารย์ให้เลขหรือว่าเนี่ย
โนแม่นต้นนั้นบ่
เก้าสิบหกสิบ
ตัวใดเนาะนี่เนาะ เบิ่งให้ดีเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งก่อน เพื่อจะเห็น
เห็นบ่ครับพี่น้อง
เพื่อเพิ่นเห็น
เพื่อเพื่อเพิ่นเห็นเองเนาะ
อืม
อาจจะเห็นบ่คือกันแต่ละคนเบิ่งแล้ว
ถ้าเขาเห็นแนมในกล่องก็จะเห็นชัด
ครับ
แต่หลวงพี่เห็น ศูนย์กับสามเด้อ
หลวงพ่อเอาไว้
อยู่ท้องอยู่ท้องเห็นเห็นอยู่ด้านท้อง อันนี้ด้านหลัง
ผมไม่ใช่คนข้างใน
อาจารย์เที่ยวไปปล่อยใส่ครับ
เนี่ย
ว่าจะเอาไปปล่อยวัดหนองบัวร่องนั่น
วัดหนองบัวลองโอ้ เพิ่นมีสระไงบ่
แม่น
อืม ก็ไปปล่อยลงสระเลยบ่ครับ
พอดี อาตมาก็ฮู้จักกับเพิ่นนำ
อ๋อวัดป่าหนองบัวลองเนาะ
อืม วัดป่าหนองบัวลอง
ตัวใดแล้วสินี่
วัดบ้านแฮด ก็มี
เอาเอาไปบ้านแฮดก็ได้ครับ
มีครับ แม่นไปบ้านแฮดก็ได้ครับ
เอาไปบ้านแฮดเพราะว่าคนมีสา
บ้านแฮดสิมีสระอยู่หม่องที่เขาเลี้ยงเทียนนะครับ
มีสาอยู่ด้านหลัง
อืมอืม
ครับบ้านเพราะว่าต้องไปไกล
เพราะว่าอยู่หันเพิ่นปล่อยเต่าไว้อย่างหลายเด้
อืมอืมอืม
บัดนี้สิออกบ่ได้พร้อม
อืม
เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดไอ้อันนั้น
อ๋อเอออยู่ข้างหลังเนาะ
ด้านหลังครับ
รับ
แม่นแม่น
ครับ
อยู่ด้านหลังเพิ่นสิเฮ็ดไอ้
แม่นแม่น
อยู่สระอโนดาตเพิ่นนั่น
สระอนุดาตวัดหงส์บ้านศรีสะแลดนั่นนะครับ
อืมอืม อืมอืมแม่นแม่น
เพิ่นเอาไปปล่อยบ่แม่นเป็น หลายร้อยอยู่ที่เต่าอยู่หั่นผู้ใดได้เพิ่นเอาไปปล่อยอยู่หั่นนะครับ
อืม อาตมาเคยไปเบิ่งอยู่บ่อบ่อเลี้ยงเต่าเพิ่น
ครับ
นั่นมันก็ตัดขายบูชา
ครับ ครับสระไงครับสระไง
<laughs> ครับ
อันนี้มีตัวน้อยๆน้ำตัวนี้ อ่าเพิ่นเบิ่งโดนแท้เพิ่นเห็นเลขหรือบ่
เพิ่นเบิ่งนี่คักๆอืม
อ่าเบิ่งคักๆเนาะ เบิ่งเลขเต่าแล้วค่อยไปเบิ่งค่อยถามหลวงพี่ว่าหลวงพี่มักตัวใดงวดนี้ให้เพิ่นเบิ่งเลขเต่ากัน
เตาล้านปี เลขอาจารย์มักไปไปเนาะครับ
เขียนไว้แล้วเขียนไว้อยู่ได้
อืมเขียนไว้แล้ว
โอ้เขียนไปแล้วเนาะ นะครับเขียนไว้หน้าห้องแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งครับกระดาษด้านหน้าสีเหลือง
งวดที่แล้วหกเก้าเด้ออาจารย์ที่ผมแจ้งมาจำได้บ่
แม่น
หกเก้าเจ็ดเก้า
หกเก้า
อาตมาก็บอกเรื่อยๆอยู่ว่าเลขหกกับเลขเก้ามันตัวเดียวกัน
หกเก้า ครับมันตัวเดียวกัน
แม่น
หกเก้าเข้าเต็ม
ก็คนก็ถือถือหลายอยู่
ครับ
ไอ้คนอสมที่มาเฝ้าคนป่วยไอ้คนเฝ้านี่ก็
อืม เพิ่นเบิ่ง
เพิ่นมาตอนเช้าเนาะเพิ่นก็ถามอาตมาอยู่ว่าพระ
อืม
นี่เลยออกพอดีนะ
อาจารย์ได้เลขตัวใดว่าซั่น
อืม
อาตมาก็เขียนให้เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
ครับ
อืม
เขาก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แน่วันนี้อาจารย์ เขียนไว้แล้วเนาะ
แม่นจ้ะแม่นแม่น
ขึ้นมาคือเก่า
แม่นจ้ะ
ปีนปีนทองเบิ่งจักบาทนี่นะ
ปินเอาเด้
เบิ่งหลังดุลแล้วไหม
ปินปินเอาเด้
เบิ่งอีกจักรอบนี่มันก็
ขึ้นรถที่ไหนอ่ะ
เอาไปวัดหงไปวัดหงบ้านศรีสะแลดนะครับ
เอาไปวัด เอาไปวัด วัดหง
วัดหงบ้านศรีสะแลดเพิ่นสิมีสระไงนะครับเพิ่นสิมีสระไงอยู่
ครับอาจารย์เราจะเอาไปปล่อยวัดนะครับ
อย่างเราอยู่อยู่สาม
ครับ
อันนี้เราเอาไว้
ไปไปอยู่วัดหงส์บ้านศรีเสลียเด้อแน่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  ว่าสิบ่ออกทีล่ะ
ออกก็อยู่ในรถนี่แหละ
ออกอย่างนี้รถติดคลึกคลึกอยู่เนาะ
ออก ออกบ่ได้หรอก
แม่น
ครับเอา
ออกบ่ได้ออกบ่ได้เอาไปโชคดีโชคดีมันมัน
ไปอยู่พูดเด้อวัดหงส์เสลียนี่ครับทะเบียนรถ ทะเบียนรถที่
โอ้ทะเบียนรถ
ที่เอาเต้าไปปล่อย
อ่าเอา อย่าลืมนะสองเจ็ดนี่งวดนี่เลขสอง
นี่ครับ สองเจ็ด สองสี่
เออสองเจ็ดสองสี่
เจ็ดสองเจ็ดสองสี่เอาละครับ
เลขสามตัว
ทะเบียนรถของพระอาจารย์
ที่นำเต่าไปปล่อยเด้อ บ่แม่นบ่แม่นไปปล่อยธรรมชาติไปปล่อยไว้วัดอีกคือเก่านั่นล่ะ
แมนครับ
แต่ว่าเพิ่นสิได้อยู่สระไงกว่าเก่า
ครับ
ครับ ถ้าปล่อยธรรมชาติมัน สิไปอยู่นะมันเพิ่นสิไปทั่วนะ ย่านคนเห็นก็สิเอา ไปเฮ็ดไปทั่วเอาไปเอาไปไว้วัดนี่แหละเพิ่นก็สิ อยู่ได้ อ่ะ
ไปครับครับผมหลวงตาหลวงตาที่ฝันเห็นในเจ้าอาวาสที่เพิ่นมรณะไปหรือว่าหลวงพ่อเงินนะครับ
เออมากดคอว่ะ
ฝันว่าจะไหนครับ
วันว่าเพิ่นคือเพิ่นว่าคือจะงูเจ้าของมาหยอกเอาผ้าจีวรคลุมไว้
ครับ
กดลงกดลงกดหัวนี่
อืม
กดตอนนี้จนจนหนีบ
ครับ
วันนี้ วันว่าไปเขาไปตัดกล้วยหลวงพ่อหลวงพ่อแห่งหวงว่าท่านว่า
อืม
กล้วยมีตั้งสามหวีกินเห็นบ่เด้อว่าท่าน
อืม
จะได้หายจะได้เฮ็ดจะได้ถือว่าท่าน
ครับ
อย่างนั้น โอ้หลวงพ่อใหญ่ได้ฝันเด้
ครับ
ลูกหลานกับบ่ฮู้ลูกหลานมาอยู่ใหม่กับบ่ฮู้หน้าฮู้หลังดอกก็คิดไปความสะอาดมันหก
อืม
แต่ว่าเกี่ยวไปเกาะถือคือต้นหนึ่งอีหลี
อ๋อ
ถ้าว่ามันต้นใหญ่
ครับ
คือต้นน้อยแต่ว่าต้นนั้นมันมันมีต้นเดียวน่ะเกี่ยวก็ขาดแล้วค่อยเหลือต้นกล้วย
อืม ครับผมตัวเลขนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อาจารย์เนาะเขียนไว้ให้นะครับเนาะ นี่สามหกแปดนะครับสามหกแปดวิ่งหกนะครับล่างสี่เจ็ดวิ่งสี่นะครับผม นะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันนะเด้อนะครับพี่น้องหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ นะครับโปรดพิจารณาดีๆนะครับ ตัวเลขนะครับ คึดมักคึดชอบนะครับของหลวงพี่มีเซ้นส์นะครับ เราเขียนไว้เนื่องวันนี้ก็คือ